ทุกคนหัวแบกนะเบียร์นะครับได้ปรับปรุงมาอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับนะนี่เราปรับปรุงกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอันนี้คือจบสุดแล้วนี่คือขั้นตอนที่จบที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าน้าเบียร์รู้สึกว่าก้านตัวนี้มันยาวไปหน่อยก้านเสียบนะครับเราก็เลยปรับพัฒนาออกมาให้มันสั้นลงเห็นไหมครับตอนแรกมันจะยาวขนาดนี้นะแต่ตัวนี้มันจะเหลือแค่นี้นะครับสั้นลงแบบนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้มันเสียบได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะอันนี้เป็นหัว5กรัมนะครับ5กรัมใส่กับปลายางสัก 2.5 นิ้วแบบนี้นะทุกคนนี่ครับแบบนี้นะแล้วก็เสียบเข้าไปครับ แทงตรงๆได้เลยแบบนี้ครับเนี่ยแทงตรงๆแบบนี้แล้วมันเป็นตัวกันปลายางถอนด้วยนะครับแทงเข้าไปครับเนี่ยติดกาวก็ได้ไม่ติดกาวก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าเนาะแล้วก็จากนั้นเอาเบ็ดมาเกี่ยวหลังไว้แบบนี้ครับ
อุ๊ย
นี่ แค่นี้เองครับนะครับ ลูกค้าก็จะได้หัวแบกใช้งานแบบนี้แล้วนี่ครับง่ายไหม ง่ายไหมถามว่าหัวแบกแล้วเบียร์ตกปลาอะไรได้บ้างนะครับตกปลาช่อนดีนักแลครับปลานิลได้ปลาบู่ได้ปลากระพงได้ปลากายได้ปลากดก็ได้นะครับตกได้ทุกปลาที่เป็นปลาล่าเหยื่อเลยนะครับลูกค้าลองไปเล่นดูนะ
ดีขนาดไหนไปดูรีวิว
ใช่ครับมันเล่นได้หลากหลายครับนะครับก็มีให้เลือกตั้งแต่5กรัม7กรัมแล้วก็10กรัมนี่ถ้า10กรัมก็จะเป็นไซส์นี้ครับเห็นไหมนี่ครับ10กรัม ข้างล่างนี่จะเป็น5กรัมนะครับเดี๋ยวถือให้ใหม่แบบนี้ครับ เห็นไหมข้างล่าง5กรัมข้างบน10กรัมนะครับ ใช้งานง่ายครับตอนนี้ใช้งานง่ายแต่ว่าบางคนอาจจะยังซื้อไปแล้วอาจจะยังเจอก้านยาวอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นล็อตที่เราผลิตออกมาใหม่เป็นล็อตที่เราผลิตคาอยู่แล้วแล้วของมันยังระบายไม่ทันหมดเนาะ
แต่ใช้ดีเหมือนกัน
ใช้ดีเหมือนกันครับแต่ถ้าระบายหมดแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นหัวสั้นตัวนี้ทั้งหมดเลยทุกล็อตเลยนะครับเป็นหัวสั้นแบบนี้ นี่ครับเป็นหัวสั้นอย่างนี้หมดเลยเนาะนะครับก็ถ้าใครสนใจก็ตะกร้าหน้าคลิปทุกคนจิ้มได้เลยครับของพร้อมส่งแน่นอนนะครับขอบคุณครับผม